ความจริงก็น่าเสียดายที่เราไม่สามารถที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับ รถไฟทั้งระบบได้มาตั้งแต่ต้น ตรงนี้สำคัญมากการต่อจากจีนลงใต้มาที่สิงคโปร์เนี่ยจะทำให้ความเจริญเนี่ยมันวิ่งผ่านประเทศไทย และทำให้ทุกคนเนี่ยอยากมาลงทุนนะเพราะฉะนั้นดาวกระจายเงี้ย จะทำให้เรามองเห็นไอเดียแปลกๆเยอะและเรา scout ไอเดียนั้นมา ที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องขายประเทศไทยนะ มองเรื่อง connectivity เราอย่ามองเรามี60ล้านคน Southeast Asia 600นะฮะ ถ้าเราจับมือกับอินเดียอีกนะฮะอีก 1,400 จีนอีกพันกว่าล้านนะซึ่งตัวนี้เองอ่ะต้องมองว่าเด็กไทยเราเนี่ยเรียนในไทยทำงานในไทยนะเด็กสิงคโปร์เรียนในสิงคโปร์ทำงานทั่วโลก เด็กฮ่องกงเรียนฮ่องกงทำงานทั่วโลกนะอันนี้คนละเรื่องเลยนะ และเด็กเด็กต่างประเทศจะเข้ามาเรียนกับเด็กไทยอ่ะเรียนยังไงฮะมันภาษาไทยอ่ะ คือสิ่งนี้เองอ่ะเป็น game changer เลยนะถ้าเราแค่เข้าใจ structure ของการที่เราจะรวม talent เข้ามาเราบอกว่าทำไมวันนี้ไม่มี talent ก็ไม่รู้จะขึ้นรถเมล์ยังไง talent อ่ะ <laughs> talent เข้ามาใช้ชีวิตได้ไหมนะ infrastructure คือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดที่จะทำให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทั่วถึงนะ